คนสวยครับ คุณช่วยตามคุณบาสที่ทำงานอยู่ในบริษัทนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อบาสที่เป็นผู้จัดการบริษัทเนี้ยเหรอคะ ฉันเป็นเจ้าของบริษัทเองค่ะ คุณมีธุระด่วนอะไรให้ช่วยไหมคะ
เจ้าของ คุณครับ คือ
คุณช่วยลุกขึ้นมาก่อนได้ไหมทำอะไรเนี่ย
คือคุณบาสเขาติดเงินผมไว้อะครับ แล้วเขาบล็อกผมทุกช่องทางเลย ตอนนี้แม่ผมกำลังรอผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาล ผมไม่มีวิธีอื่นแล้วครับ คุณช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ ขอร้องแล้วครับ
เออได้ฉันจะช่วยคุณเองแต่คุณช่วยลุกก่อนได้ไหม ตามฉันมา
ที่รักนี่มันน่ารักที่สุดเลยอะ
คุณอยากได้อะไรอีกไหม เดี๋ยวผมซื้อหมดทุกอย่างเลย
งั้นเราไปดูร้านนั้นต่อกันดีกว่าค่ะ
ฮัลโหลครับบอส
มาที่ห้องทำงานฉันเดี๋ยวนี้
คือว่าวันนี้มันเกิดแฟนผมอะครับบอส แล้วตอนนี้เราก็เดินช้อปปิ้งกันอยู่ด้วยครับ อีกอย่างผมก็ลางานล่วงหน้าแล้วนะครับ
10 นาที ถ้ามาไม่ได้ก็อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
แม่งเอ้ย
คุณบอกว่าบาสเขายืมเงินคุณไปทั้งหมด300,000จนตอนนี้จะ2 ปีแล้วยังไม่คืนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือเขาบอกว่าเขาจะเอาเงินไปทำธุรกิจอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ แต่ไม่มีเงินทุนหมุนเวียน เขาเลยมาขอยืมผม แต่เขาบอกว่าจะคืนเดือนถัดไป จนทุกวันนี้ ผมยังไม่ได้คืนเลยครับ
บอส มีอะไรครับ
นี่เพื่อนคุณนี่ ตอนนี้รู้หรือยังว่าเรียกคุณมาทำไม
ไอ้นัทไก่เงินแค่300,000 บาทเนี่ยมึงต้องมาทวงกูที่ทำงานเลยเหรอวะ
ก็แม่กู
มึงหยุดเลย กูอาย มึงทำกูขายหน้า
มีแต่คนบอกว่า ถ้าไม่อยากเสียเพื่อนไป ก็อย่าให้เพื่อนยืมเงิน แต่เพื่อนของคุณเห็นว่าคุณกำลังลำบาก เขาเลยให้ยืม แต่คุณเล่นบล็อกเฟซบล็อกไลน์เขาอะแล้วเขาจะติดต่อคุณยังไง ชีวิตคนเราอะมีขึ้นมีลงกันทั้งนั้นแหละ ตอนเนี้ย แม่เขาอะ นอนอยู่ที่โรงพยาบาล ถ้าคุณยังมีจิตสำนึกสักนิดอะนะ ก็รีบคืนเงินเขาไปซะ
ถ้าผมมีเงินผมคืนเขาไปนานแล้วครับ แต่ประเด็นคือผมไม่มีไงบอส
มีหรือไม่มีอะคุณรู้ดีที่สุดละ ฉันไม่สนหรอกนะว่าคุณจะใช้วิธีไหน แต่วันเนี้ยคุณต้องคืนเขาให้ได้
บอสครับ ถึงบอสจะสั่งผมยังไง มันก็ไม่ได้ผลหรอกครับ ก็อย่างที่ว่าครับ ถ้าผมมีเงินผมคืนเขาไปแล้ว หรือถ้าบอสอยากเป็นคนดี บอสก็คืนแทนผมก่อนแล้วกัน
ได้สิ บัญชี
บอสคะ เงินและสัญญากู้ยืมเงินอยู่นี่แล้วนะคะ
ให้เขาเซ็นชื่อ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
เชิญทางนี้ค่ะ
บอสครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบคืนเงินบอสแน่ๆครับ
ไม่ต้องรีบ ฉันให้เวลา3 วัน
3 วัน
ถ้าเกิดว่าครบ3 วันแล้วเนี่ย คุณยังคืนเงินไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะ บริษัทเรามีฝ่ายทนาย และฝ่ายกฎหมายอยู่แล้ว ฉันมีวิธีทรมานแกเยอะเลย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ